ไม่ใช่กูจะเอาช้อน
โบโบกินผักไหมอ่ะกินผัก กิน เฮ้ย กินผักด้วย
โอ้
โบโบกินผักนะ
กินผักบุ้ง
ถอยไปแล้ว
เอากินเอากินเข้าไปเซ่
อุ๊ยน้องเห็บ
โอ้ได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไฟแรงจัง โยไม่อิ่มเหรอ
ช้อนได้กันยังช้อนอ่ะ
แข็งอยู่เลยอ่ะมัน
นี่ฝั่งนี้อ่ะ หยิบใส่เลย อันนี้เดี๋ยวแช่น้ำก่อน
เฮ้ย
อันนี้ต้องแช่น้ำ
โบโบวาง โบโบไอ้ที่เป่าอยู่ไหน
นี่ไง ตัวเนี้ยที่เป่า
แช่น้ำยั่วๆจ้ะ
โอ๊ยโอ๊ย
แช่น้ำยั่วๆเด้อ
โยจะเอาหางคีบตะเกียบแล้ว
อันนี้ของ
โอ้ยห่างมันจะลงเตาอยู่แล้วโบโบ
ไผ่
เดี๋ยว ปลาใส่ วางไม่ได้เลยอ่ะลองคิด
วางบ่ได้เลยนะวะ เอาไปหอยนี่ชอบแล้วเกิน
แล้วดำมีเห็บ
ตะดำ
มีเห็บด้วย
ด้วย เห็บกัด แป้งบนเนี่ย
กูเองเอากูจะปิ้งอ่ะ
มันก็ไม่หรอก
จะปิ้งกิน
เอามาพันสิเอามาพัน นี่ ฟังสิ
เออเอาพันกับ
เอาพัน นี่
พันกับ
อย่าง
เบคอน
ลูกชิ้นอะ
เบคอน
เบคอนติด
เอาใส่มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาวางวางนี้ เอามาใส่ตรงนี้
เอาจานกินข้าวกูนะ
เอามาวางตรงนี้เออ ยังไม่อิ่มหรอ
ต้อง ทำไมมันมืดจัง
ไม่มีไม้จิ้มฟันไหม กระ
อันนั้นจะตั้งสาม